ถึงบ้านหลังใหม่แล้วค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วก็ต้อนรับตัวเองนะคะ มาเข้าของเต็มนะคะ เทรลเลอร์คันที่1ค่ะท่านผู้ชม ชอบมากต้นไม้ใหญ่ๆต้นนี้ท่านผู้ชม เทรลเลอร์คันที่2ค่ะท่านผู้ชม ก็เล็กลงมาหน่อยนะคะ อันนี้ก็รถเพื่อนนะคะมาช่วย คันที่3กำลังมาค่ะท่านผู้ชม เคลียร์เสียงหายท่านผู้ชม กับน้องๆคุณพ่อรถคุณพ่อค่ะรถคันเก่าๆเนี่ยนะคะ วู้ ยินดีต้อนรับค่ะ <laughs> Welcome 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 ตื่นเต้นมากนะคะ ก็เข้าหลังใหม่พร้อมๆกันทุกคนนะคะ Welcome welcome
Welcome to your new home.
Your new home ค่ะ มา
Close the doors, please.
Close the door โอ้โห ไล่ไปติดประตูอีกแล้วไม่มีรีโมทนะคะ Gate gate thank you thank you บ้านใหม่เฮงกว่าเดิม เอาร่ำรวยร่ำรวยค่ะทุกท่าน
เขามาบ้านใหม่
เงินทองไหลมาเทมาแบบเนี้ย
ปังกว่าเดิม
พากันเดินชมบ้านก่อนนะคะทุกท่าน ต้องทำความสะอาดอีกเยอะนะคะ เพิ่งย้ายออกไป ห้องรับแขกห้องครัวนะคะ ห้องรับแขกก็ใหญ่นะคะ ห้องโถง ห้องครัว
Baie pakplek, baie kaste.
ชอบมากคือไม้ท่านผู้ชม ไม้สวยมาก ไม้สวยมาก พาดูชัดๆเต็มๆก่อนนะคะ <laughs> เจอ เอาเว้น ตู้อบก็อยู่ในไม้เช่นกันค่ะท่านผู้ชม อุ้ยเหนื่อยมือสั่นนะคะ ภาพอาจจะไม่สวยอาจจะลายตานะคะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็มีอีกนะคะ ห้องครัวห้องซักรีดนะคะ ก็อื่นๆ มองเห็นหลังบ้านด้วยนะคะ บ้านอีกสองหลังหลังบ้านนะคะ สี่ห้องสี่ห้อง <laughs> ไปดูห้องนอนพี่ก่อนใหญ่มาก ปูพรมสีแดงด้วย
Net om die
อันนี้ห้องออฟฟิศทำงาน
สวย
น่าอยู่น่าอยู่ค่ะ
มีแต่ มีแต่ห้องใหญ่ๆนี่ก็ใหญ่
ใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก Hello my little room ฮู้ <laughs> ไปดูฝั่งโน้นท่านผู้ชม ไปดูฝั่งโน้น
อันนี้บ่มีไฟแม่นบ่
มีค่ะ มีต้องเปิดนะคะ ไฟ
บ่เห็น
อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ Yeah, you can walk I follow.
อันนี้ห้องนี้
เย้อันนี้ก็ห้องอีกห้องนะคะ ตรงกลาง
นี่ก็อีกห้องนึง
ค่ะ
พรมแดงเลยนะคะตรงนั้นน่ะ
พรมแดงเลยค่ะ ห้องพี่นะพรมแดงเลยนะคะ <laughs> รู้สึกก็เหมาะมากเลยนะคะ อันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ
Who are you?
Yes love
<laughs>
ไปดูห้องนอนไปดูห้องนอนนี่บันไดนะคะ
Ja. Ja.
ต้องระวังด้วยเดินโอ้ดูพรม
Net so.
แดงก่อนนะคะ
Is jou ma se, sy sal dit like.
โอเค ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะคะ
Ja, dis die gang dit net vir die gangetjie. Ja, is altyd net hier so.
Jo.
My bedroom, hey.
Is this yours?
Hey.
Matthews is next door.
Yeah, that's good idea. I gotta open.
This is not, this is next door.
<laughs> ที่เก็บข้าวของนะผู้ชมก็ตู้กระจกที่ในห้องนอนห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำ
Ek het hierdie kaste en goed daar binne en daar gesteel. As jy daar instap en dan kom jy daar in die badkamer.
ก็เป็น บาสนะคะ
Dis hy
Ja, nee, Ja, dis 'n klein bietjie.
so.
Dis nice.
Dis in die Joburg.
ไม่เลวท่านผู้ชมไม่เลวชอบชอบชอบ
อ๋อนี่ห้องน้ำอันนี้ห้องพนักงาน
Nee, sorry.
บอก
Waardeer dit nie baie op die
เนี่ยห้องนวดห้อง
Nee, ek meen dit gaan
ไม่ค่ะ ห้องนอนห้องนอน
nie baie groter as hierdie doen.
ห้องนอนห้องทำงานค่ะ
ห้องทำงาน
Die huis is functional. So ons kan intrek en bly, jy weet, dis
En dit stink nie, dit jy weet, dit ruik nie soos nuwe papier nie.
ja. Nee, mense het gerook hier so.
เคาน์เตอร์สวย
ตัวครัวนี่ ใหญ่
'n Vriend van my doen
งามอยู่ห้องน้ำ
olie
อ่า
แม่สวยจังเลย
vat die ou
สวยค่ะไม้สวยมาก
en sit hy olie
ไม้สวยต้องรักษาด้วยน้ำมัน oil ด้วย ถึงจะไม่แตกร้าว
in plek van glas.
เฮ้
Ja.
กูดเลย
กูดกูดค่ะ ถูกใจไหมคะหนู
Hy kyk vir my.
ถูกใจ
เปลี่ยนใจได้ไหมคะ
เปลี่ยนใจไปไหนคะ
มาอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้ ได้เวลาเอาของลงแล้วค่ะ ขนเต็มที่เลยนะคะ
Marius slaap in elk geval hierso vanaand so.
ค่ะ ไปต่อนะคะ เดี๋ยวไปขนกันต่อค่ะ ยังไม่เสร็จเลย จ้านอนบ้านแม่อีกคืนสุดท้าย
แล้ววัน เสาร์จะมา
ยังบ่รู้เดี๋ยวพ่อพามา <laughs> จ้าเดี๋ยวพ่อพามา ไปต่อท่านผู้ชมอันนี้รอบแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ เหลืออีกหลายรอบอยู่2-3รอบนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะ ยังไม่มาเฟอร์นิเจอร์ยังเหลืออีกเยอะค่ะเยอะเยอะเยอะอันนี้แค่ของใช้ส่วนตัวอย่างเดียว เดี๋ยวจะไปรอบสองแล้วนะคะ ไปต่อกันค่ะ แรงก็จะหมดละเหนื่อยมากค่ะ เพราะของยังเหลือเยอะนะคะท่านผู้ชม
Where this keys go, but we'll take it.